หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สักนิด sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตคอนเทนต์นะครับ วันจันทร์เข้าวันอังคารนะครับ ก็
Artlist dot I O.
กำลังจะเข้าช่วงกลางสัปดาห์ mid mid midweek midweek <laughs> เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้มีอัปเดตคอนเทนต์อะไรกันบ้างนะครับผมเเหมือนจะมีมาแค่ สอง อันนะโบโนชีเนี่ยผมบอกก่อนว่าจะเป็นจะต้องทำอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ทำ
Music licensing reimagined.
อยู่ดีนะครับ แปดสิบ day ยังไงก็ทำนะครับผมเเราไปดูกันที่แพ็ค loop กันดีกว่า วันนี้ปกติมันจะมีแพ็ค loop มานะครับ อ่ะเนี่ย แปดสิบ บวก Player Pick หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ แปดสิบสี่คูณเจ็ดนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้แรเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ แปดสิบสี่อ่าคูณเจ็ดเนี่ย แปดสิบสี่บวกคูณเจ็ดเนี่ยกดเข้าไปสมมตินะ อ๋อ ใช้ แปดสิบเจ็ด หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ แปดสิบห้า โอโอนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือ
Artlist dot I O.
แปดสิบห้า จะมาจะขึ้นนิดนึง แต่ไม่เยอะนะครับผม ไม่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 เยอะมากนะครับผมเเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามัน repeat เท่าไหร่นะครับผม repeat หนึ่งครั้งแสดงว่า re ทุกวันอย่างนี้ แปดสิบเจ็ด
Music licensing reimagined.
บวกกระจุย นะครับผม แปดสิบเจ็ด บวกกระจุยแน่นอนนะครับผมแล้วก็มันจะมี แปดสิบเจ็ด ดึงด้วย แปดสิบห้า น่าจะขึ้นไม่เยอะนะครับ ถ้าขึ้นก็ขึ้นน่าจะขึ้นแบบประมาณแบบช่วงช่วงกลางสัปดาห์ไม่เกินวันพุธเงี้ยเออแบบ peak ไปถึงแบบหมื่นพันอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แปดสิบห้า นะครับ โอเค วันนี้มันมีคอนเทนต์อัปเดตเข้ามาเป็นโหวต TOTS ของ Premier League นะครับมาแล้วนะครับผมเป็นนอมินีมานะครับผม
Artlist dot I O.
อ่ะอันนี้นะครับเว็บอันนี้นะครับ อี เอ Sport อี เอ ดอท คอม สแลช เกม สแลช ฟีฟ่า สแลช ฟีฟ่า 23 นะครับผมก็เนี่ยเห็นปะ Premier League TOTS Vote Now เรากดโหวตไปปุ๊บ นอมินีมานะครับผม อันนี้คือรายชื่อทั้งหมดนะที่ที่มันมานะครับผมก็ประกอบไปด้วย
Music licensing reimagined.
ประตูนะครับมีนิกโป๊ปนิวคาสเซิลนะครับอ่าอารอนแรมสเดลอาร์เซนอลนะครับอลิซงเบเกอร์ลิเวอร์พูลนะครับแบเลโนฟูลแลมแล้วก็เกปาแอสปิซบาลากานะครับผม defense ก็จะมีกาเบรียลบะไอชื่ออะไรนะบักบากายอสบาเกยอสอะไรสักอย่าง <laughs> วิลเลียมซาลิบาอาร์เซนอลคู่นะครับคีแรนทิปเปียนิวคาสเซิลแล้วก็บอตแมนนิวคาสเซิลนะครับซินเชนโกอาร์เซนอลนะ ครับเทียโกซินวาลิซันโดมาติเนสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเบนมีเบนฟอร์ดลุคชอแมนยูนะครับคริสเตียนโรเมโร
Artlist dot I O.
สเปอร์นะรูเบนลีอาร์ตแมนซิตี้นะครับผมแล้วก็มิดฟิลด์นะครับจะเป็นประกอบไปด้วยนะครับมาตินโอเดการ์ดอาร์เซนอลนะครับเควินเดบอยแมนซิตี้คาเซมิโร่แมนยู
Music licensing reimagined.
โรดี้แมนซิตี้บูโน่กิมาเลสนิวคาสเซิลนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไบตันฮาฟอัลเบียนนะครับปาลินยาฟูแลมเจมส์แมดิสันเลสเตอร์นะครับ ซอรี่มาร์ชไบตันนะครับมิโตมะไบตันนะครับเบนทันคูสเปอร์นะแล้วก็ ฮอยเบิร์กนะครับสเปอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวรุกก็จะมีเอลิงเบลฮาแลนด์นะครับบากุโยซาก้านะครับแฮร์รี่เคนกาเบรียลมาติเนลลี่แจ็คกิลิชมาคาแรดฟอร์ดโมเมซาร่านะครับมิเกลอามิรอนนะครับเอ่อวัตกินไคฮาวเวิร์ดไคฮาวเวิร์ดติดได้ไงวะกูอยากรู้จริงๆริยาดมาเลแล้วก็ดาวินนูนเยสนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยเราก็แค่แบบไปเลือกนะครับเหมือนเดิมนะคือทีมที่ผมโหวตนะครับผม
Music licensing reimagined.
อ่า my my เขาเรียก my vote นะครับผมเดี๋ยวผมไปโพสต์ในเฟซให้แล้วก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไปแปะให้นะครับอ่า เปิดโหวตมาแบบนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมี community มานะครับแล้วก็วันนี้มี ของพรีเมียร์ลีกมาเพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูตลาดกันนิดนึงนะครับตอนนี้ก็คือตลาดอะผมบอกได้เลยนะครับว่าฮวบไม่รู้จะฮวบยังไงแล้วนะครับผมฮวบแบบฮวบสุดๆนะครับตลาดเขียวก็จริง
Artlist.io.
แต่มันเป็นเพราะว่า fodder ราคามันขึ้นนะครับผมแต่ว่าราคานักเตะนะครับอ่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยตัวที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานมากๆอย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับตัวทองตอนนี้คือ สามแสนแปดหมื่น แล้วนะครับ
Music licensing reimagined.
จากแบบอยู่เป็นล้านมากี่เดือนนะ ดูเด ดูเดเห็นปะ มากี่เดือนนะเนี่ย กี่เดือนแล้ววะ แบบตั้งแต่ตั้งแต่ October อะ ยาวมาถึงยาวมาถึงแบบประมาณกันยาไอ้มกราคมกุมภาประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม เนี่ยราคามันจะขนาดเนี้ยแล้วตัวอื่นๆอ่ะราคาจะขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือ panic แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น ใครที่อยากทำทีมหรือแบบใครที่อยากจะซื้อนักเตะไปไม่ต้องไปคิดว่ามันจะขึ้นนะบอกก่อนว่าไม่ต้องไปคิดว่ามันจะขึ้นนะครับคิดซะว่าคือซื้อเอามาเล่นในราคาที่ถูกแล้วก็ขายไม่โดนภาษีเยอะและกันนะครับผมเพราะว่า
Artlist dot i o.
ถ้ามันขึ้นอ่ะมันขึ้นไม่ได้กำไรหรอกแต่อาจจะได้ภาษีนะครับทุกตัว ทุกตัวนะครับผมแล้วก็
Music licensing reimagined.
พยายามถ้าจะทำทีมทำจันเช้าเนี่ยจันเช้าอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ถ้าเป็นแบบนี้นะ หลังอัปเดตหลังอัปเดตของทุกวันจันทร์เข้าวันอังคารก็ดูนักเตะได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น community เข้ามาเนี่ยมันก็จะแบบเอ่อ TOTS มามันก็จะ panic ตลอดนะครับแล้วก็ขายทีมเนี่ยพยายามเล่นให้ไวที่สุดนะครับแต่ว่าอย่าไปขายวันศุกร์นะให้ไปขายวันเสาร์แทนเพราะว่าวันเสาร์คนเล่น
Artlist dot
fut Champ กันนะครับ นั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนใครทำกำไรเนี่ยก็วนเอาแล้วกัน คุณสามารถวนวนเอาได้สำหรับ fodder นะครับ แปดห้า แปดเจ็ดเนี่ย แปดเจ็ดอะราคามันพุ่งอยู่แล้วนะครับผม แต่ แปดห้า เนี่ยราคามันจะไม่ค่อยสูงมาก วันแรกวัน
Music licensing reimagined.
วันแรกอะมันไม่สูงหรอก วันที่สองวันที่สามอะน่าลุ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแพ็ค supply มาให้เราเปิดลุ้น ถึงแม้มันจะมีแบบแพ็คสามแสนการันตีนู่นนี่นั่นอะไรมาเงี้ย แต่คือยังไงคนมันทำอยู่แล้วเพื่อเอามาลุ้น อาร์ เก้า ที่มันอยู่ในแพ็คอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถวนกันได้นะ สมมุติว่า อ่า แปดเจ็ด ราคาแบบ สองหมื่น อ่า สม สมมติว่าตอนนี้เราดูหน้าการ์ด สองหมื่น สองหมื่น แล้วหารได้เลย หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หรือลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
Artlist dot i o.
จะเอากำไรเท่าไหร่ เราก็ไปบิดบิดบิดเอานะครับ แต่ถ้าสำหรับผม ผมจะเลือกไปที่ แปดห้า เพราะว่า แปด แปดเจ็ด อะยังไงมันก็ขึ้น เพราะว่ามัน require แปดเจ็ด ใช่ปะ แต่ squad เต็มอะมัน require แปดห้า นะครับผม เพราะฉะนั้นคือคืนแรกอะมันไม่ขึ้นเยอะหรอก ถึงขึ้นมันก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะรอคืนที่สอง คืนที่สาม
Music licensing reimagined.
แล้วผม ค่อยปล่อยอีกทีละกันนะครับ ก็จะประมาณ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมสตรีมสดอยู่ใน YouTube นะครับ สี่ทุ่มเป็นต้นไปมารับชมกันได้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมมากๆนะครับ Road to หนึ่งหมื่น ซับ เช่นเดิมเพิ่มเติมคือใกล้แล้วกดกันเยอะๆนะครับ วันนี้กับผม sixnut ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Artlist dot i o.
นะ แปดสิบเจ็ด อะไรวะ พี พี ใช่ปะ หนึ่งออฟสาม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาการ์ดขึ้นมาก่อน อ่า มันต้องเอาการ์ดขึ้นมานะครับน้องๆ <laughs> แชทว่าผม ผมจะได้อะไร ไหนกู กูขอดูแชทหน่อยดิ
Music licensing reimagined.
แชท แชทว่าผมจะได้อะไร โคเลอร์ คิงแคมโปส คิงปาร์คปาปิน เฮ้ย ไม่วะ โอเค เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะปิดโหวตแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบสาม สิบสาม โหวตนะครับ เพราะว่ามีคนดูอยู่ไม่กี่คนนะครับ เราจะปิดโหวตแล้วนะครับผม เอ่อ ช่องแชทบอกว่าผมจะไม่ได้นะครับผม จะไม่ได้ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันนะครับ
Artlist dot i o.
โอกาชาเวอร์ชันอะไรก่อน ไอสัตว์ เลกากบอกเลยทำมาแล้ว <laughs> สีไหนไม่รู้ ปะ เดี๋ยวเรา ไอ้เหี้ยเอาสักกูใจสลายเลยสัตว์ อ่า แคมโปส หนึ่ง
Music licensing reimagined.
แคมโปส อุ้ย มาเกรสว่ะ อีกตัวหนึ่ง โอโคชาแหละ แต่ทุกคนว่าสีอะไร โอโคชาลิงปาเป้ เหลืองขนาดนี้แฟนตาซีเนี่ย เหลืองเหรอวะ อ๋อเหรอ โอเค ได้อยู่ ได้ไหมวะ กี่กี่กี่ตังค์นี่ มันกี่ตังค์นี่ ไหนดูดิ กี่ตังค์วะ โอ้โห
Artlist dot I O.
ทำไมโลกช่างโหดร้ายกูจังวะเหี้ย ทำไมโลกมันช่างโหดร้ายกูจังวะ